นี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ หลังพระพุทธชินราชนะครับ นี่ หลังพุทธชินราชวัดดอนมะม่วงนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ รุ่นนี้ก็หายากนะครับ มีประสบการณ์ดีนะครับ รุ่นนี้เหนียวนะครับ ส่องดูนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อสงฆ์นะครับ จีวรนะครับ คมชัดนะครับ เครื่องมือนะครับ นี่ ตัวอักษรนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ คมชัดนะครับ หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ พื้นเหรียญนะครับ เรียบตึงนะครับ อืม นี่ถ้าเตอพ่อแผ่นก็เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับ นี่อันนี้มาดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังเป็นพระพุทธชินราชนะครับ เป็นพระประธานในโบสถ์ของวัดดอนมะม่วงนะครับ นี่ตัวอักษรนะครับ คมชัด ชุมพรนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า พื้นเหรียญนะครับ มีความเรียบตึงนะครับ องค์พระพุทธชินราชนะครับ แกะได้นูนเด่นนะครับ มีมิตินะครับ คมชัดนะครับ นี่หูเหรียญนะครับ เป็นหูปิ้นนะครับ นี่นะครับ มีหูมีเนื้อปิ้นนะครับ ขอบข้างนะครับ นี่ ขอบข้างเป็นขอบข้างปั๊มนะครับ ปั๊มกินครึ่งนะครับ นี่กินครึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับ มีรอยฉีกขาด นี่ด้านด้านฝั่งนี้ชัดนะครับว่าฉีกขาดประมาณครึ่งนึงนะครับ รุ่นนี้นะครับ ราคาเล่นหา ก็อยู่ที่ประมาณหลักร้อยกลางๆนะครับผม